เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางนัยนา ปาปะไพ ผู้เข้ารับการประเมินครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลพลทอง อำเภอพลทอง จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ดิฉันได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยได้พัฒนารูปแบบการเรียนการสอนในหลาย ๆ รูปแบบและกิจกรรม จนทำให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้และสามารถพัฒนาต่อยอดเพื่อรับรางวัลต่าง ๆ อย่างมากมาย
หนึ่ง ฟังเรื่องเล่าจากรุ่นพี่ จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจใฝ่รู้ และเตรียมความพร้อมพื้นฐานความรู้ที่ใช้ในกิจกรรม ขุมทรัพย์ดีมีหลักฐาน โดยจัดกิจกรรมให้รุ่นพี่เล่าประสบการณ์ความประทับใจ พร้อมทั้งประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรมให้กับรุ่นน้องฟัง เพื่อกระตุ้นความสนใจ และเป็นการแลกเปลี่ยนสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง สอง ขุมทรัพย์ดีมีหลักฐาน จุดประสงค์ของการจัดกิจกรรม หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเกิดความประทับใจ อยากคิดคำนวณตัวเลขที่ตนเองค้นคว้ามา ด้วยความสามารถและความสมัครใจของตนเอง สอง เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากของจริง ประสบการณ์ตรง ทำให้นักเรียนได้สังเกต และเห็นถึงความสำคัญของตัวเลขกับชีวิตประจำวันของตนเอง การจัดกิจกรรมให้นักเรียนไปสำรวจสิ่งต่างๆที่บ้านตนเอง และจดบันทึกสิ่งที่พบ หรือสิ่งที่ประทับใจที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข พร้อมด้วยบรรยายว่าตัวเลขแต่ละอย่างที่จดบันทึกมานั้นเกี่ยวข้องกับตัวเองอย่างไร พร้อมให้ผู้ปกครองลงชื่อรับรองข้อมูลอีกด้วยค่ะ สาม คำนวณง่ายใจเบิกบาน จุดประสงค์ของการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการคำนวณตัวเลขที่ถูกต้องตามหลักการคำนวณ โดยใช้ตัวเลขจากเหตุการณ์ที่นักเรียนได้พบ หรือมีความสนใจที่จะบันทึกมาใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ นำตัวเลขที่จดบันทึกได้มาจากกิจกรรมขุมทรัพย์ดีมีหลักฐาน มาเรียนรู้ในห้องเรียน โดยจัดกิจกรรมในลักษณะเกม เพื่อให้นักเรียนรู้สึกสนุกและสนใจในการเรียนรู้ สี่ สุขสำราญด้วยการฝึกฝน จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนฝึกฝนจนเกิดทักษะความชำนาญ การจัดกิจกรรม ก็คือจัดทำสื่อตัวเลขของฉันไว้ที่ห้องเรียนให้นักเรียนมาเล่นในเวลาว่าง โดยมีสื่อตัวเลขของฉัน เป็นสื่อที่ทำด้วยกระดาษเคลือบอย่างดีสำหรับเล่นเกมเติมคำตอบของการคำนวณ วิธีใช้ให้นักเรียนนำคำตอบที่คำนวณถูกต้องใส่ลงในกล่องให้ตรงกับโจทย์ที่มีในแผ่นเคลือบ กลุ่มที่ใส่ได้ถูกต้องมากที่สุดเป็นกลุ่มชนะ ห้า มานะตนเพื่อส่วนรวม จุดประสงค์ของกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการคำนวณที่ถูกต้อง โดยใช้ความสามารถของตนเองทำประโยชน์ให้เกิดกับส่วนรวม กิจกรรมก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่ได้จากกิจกรรมที่หนึ่งและผ่านการเรียนรู้ฝึกฝนในกิจกรรมที่ สองถึงสี่ มาทำเป็นสื่อการเรียนรู้เพื่อให้น้องๆหรือเพื่อนๆในสายอื่นๆได้ใช้ในห้องสมุดของโรงเรียน ลำดับต่อไปดิฉันขอนำเสนอผลงานที่ได้รับจากการพัฒนานวัตกรรมดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้คณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลคัดเลือกให้เป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลผลงานทางวิชาการ และผลงานที่ปฏิบัติงานเป็นเลิศ Best Practice ชนะเลิศเหรียญทอง ด้านสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการเรียนรวม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบแปด ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้คณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบแปด หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้คณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า เจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า แปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลข้าราชการครู ระดับชำนาญการดีเด่น โครงการคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นี่คือผลงานที่ดิฉันได้รับจากการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจ ดิฉันขอยืนหยัดที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง บนพื้นฐานศักยภาพความเป็นครูไทยของแผ่นดิน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ